ข้าวโพดอ่อน ของโปรด สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากินแจ่วฮ่อนบัดเนี่ย เตรียมอาวุธก่อนแจ่วฮ่อน อันนี้คือ ครั้งแรกที่หนูนาทำกินที่บ้านเด้อจ้ะมีพี่ๆคนหนึ่งเขาทำให้หนูนากินหนูนาไม่เคยกินเลย กำลังเดือดพัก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 เลยเพื่อนๆเลย ก่อนอื่นเราก็ อะไรมันก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อเพื่อนๆเด้อ มีแค่ตับก็ลูกชิ้นก็น้ำจิ้ม
จิ้มแจ่ว
อันนี้น้ำจิ้มแจ่วทำเอง อันนี้น้ำจิ้มซุกี้ นาตำพริกหนูนาตำพริกใส่ นี่ ตำพริกใส่นัวๆกันเลยจ้า น่าจะแซ่บ มาใส่หมูใส่ผักเลยผักก็อยู่เคียงข้างเด้อโต๊ะไม่พอเด้อเพื่อนๆเด้อ
นี่ผัก มีหลายอย่าง
ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปได้เด้อวันนี้หัวอาจจะฟูๆหน่อยนะ
นี่ขาดไม่ได้เลย
ครั้งแรกนะเนี่ย ใส่ใบโหระพา ตับไตไส้พุงเหรอ
หอม
เตรียมอาวุธรอบัตรทีเนี่ย เธอใส่ไปเลยทีเดียว ข้าวโพดอาจจะใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าน่านสูบเบาๆนะคะ พอก่อน ใบโหระพามันเหี่ยวง่ายตัวเอง
เอาใส่หน่อยมันจะหอม
มาเราใส่หมูลงไป หมู ตับ กุ้งมึกไม่มีเด้อวันนี้มันเส้น ลูกชิ้นหนังกรอบแซ่บแซ่บ มา ใส่ไปแล้วก็ เห็นไหมเหมือนรอเลย
เดือดรอแล้ว
เดี๋ยวหนูนา ตักน้ำจิ้มใส่จานไว้ เนี่ย พริกเยิ้มๆ
สุด
น้ำจิ้มตัวเองแซ่บป่ะล่ะครับอ่ะ
จุ่มเอาน้ำจิ้มนั่นน่ะ
อ๋อ
เห็นตับแล้วมีเดียมเลยเนี่ย
ตับก็ดุ้งๆเอาแล้วแต่ชอบเลยด้วยจ้า มาโซโล่กันเลยซิมเบิงก่อนอื่นเราก็ต้องชิมน้ำก่อนไหมฮึ มันเป็นคล้ายๆแบบว่า ซุกี้อีสานเนาะเพื่อนๆเนาะ มา
หมูไม่ค่อยเน้นผัก
หมูไม่ค่อยเน้นผัก ตับเยิ้มๆ เฮ็ดดุ้งดุ้ง เราชิมเจ้า อร่อยก็ลง วันนี้อากาศเย็นๆเด้อเพื่อนๆเด้อ มันน่าโดนนะ อยากลองนานแล้วเรื่องของเรื่องอ่ะ
น้ำซุปสุดยอด
เนี่ย ใส่พริกกระเทียมมันก็เด็ดแล้วเด้พูดถึง
ลองแบบกรอบสักหน่อย
ข้าวโพดอ่อน ร้อนๆหุยๆกันเลยจ้า ยิ่งแสบปากก็ยิ่งกินได้ของเผ็ดๆเนาะดูตำพริกใส่บักเยอะ อยากกินแบบมีเดียมมีเดียมก็
วุ้นเส้นนี่ ไม่ได้ตัดเลยลงไป
ขอขนมจีนหน่อย
วุ้นเส้นอ่ะ
กินแบบอากาศหนาวๆนี่คือที่แบบ ฟินเนาะเพื่อนๆนะแต่อันนี้ก็หนาวแหละเปิดแอร์อยู่ <laughs> ดูแล้วไม่เมิดเพราะว่าหนูนากับปั้มเนี่ยชอบกินผักมากกว่าเนื้อสัตว์ แจ่วมารวมแจ่วนะ แจ่วทำเอง มันก็จะกินแบบร้อนๆนะเนาะโอ้ฟิลแม่งบรรยากาศบนเขาเนาะ
ต้องแบบแคมปิ้ง อากาศเย็นๆ
คลิปนี้จะไม่ยาวเกินไปเด้อเพื่อนๆเด้อถ้าไม่มดก็ขออภัยคือเก่าเด้อยังไงก็ ไปเมิดตอนหลังแน่นอนจ้ะ
พอ ผลพามแซ่บ
ขอให้เรื่อง โหระพา ข้าวโพดอ่อน ของโปรด หนังกรอบแซ่บ ใช้ได้นะหนังกรอบอ่ะ เบาไฟก็ไม่เบาให้เลยเว้ย อืม
มีเดียมแจ่ว
คลุกด้วยกันนะอร่อยปั๊ม เผ็ดเหมือนกันน้ำมูกแตก คลิปจะนั้นเลยนะ
กดน้ำสักหน่อยอ่ะ
ฉันตั้งมาเพิ่มให้ แดกเก่งหนังกรอบ ไส้กรอกหมูหรือไส้กรอกไก่ก็ไม่รู้ ไก่ เดี๋ยวหนูนาจะตัดคลิปก่อนเด้อเดี๋ยวหนูนาลุยต่อเดี๋ยวให้เด็กน้อยกินนำ เอาเลย ร้อน ขอน้ำ แล้วมือไม่ค่อยแข็งแรงนะกูเนี่ยข้างเนี้ยแล้วกูต้องมาถือจานแบบเนี้ยแล้วกูจะรู้สึกชาตอนที่หลัง ตอนนี้หนูนากินเป็นเวลา5:30มีเวลาย่อยทันอยู่ น้ำหนักขึ้น เพราะว่าเพิ่งจะกินจุกจิกมากเลยกินทั้งวันเลย
คลิปจะยาวเกินไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูนา ตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูนาไปลุยต่อเด้อยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อ เดี๋ยวเด็กน้อยมาลุยต่อนำไป เดี๋ยวหนูนาลาเพียงเท่านี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ามันจะยาวโพดเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวลุยต่อ เด็กน้อยลุยต่อ
ดูดิ เดี๋ยวโคตรเร็วอ่ะ
โอ้หนูไม่กล้าหนู
อร่อยไหมคะเด็ก
อร่อยครับ
ๆ อร่อยไหมคะดีม
คือไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เจ็บลิ้นเขาเจ็บลิ้นนาเจ็บเหงือก <laughs> ไปเดี๋ยวหนูนาลาก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายน้องดีม
ย
อืม